ตึกระฟ้าดูดซับคาร์บอนก่อสร้างแล้วในไทเป คาดว่าตึกระฟ้าดูดซับคาร์บอนในไทเปที่แสนจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจะก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนกันยายน นักออกแบบกล่าวว่าโครงสร้างนี้จะสามารถช่วยลดมลภาวะทางอากาศและก็ภาวะโลกร้อนได้ ตึก Tao Zhu Yin Yuan ทาวเวอร์มีอาคารแกนกลางหนึ่งแห่งและก็มีอาคารคล้ายลานสองแห่งพันอยู่โดยรอบการออกแบบเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากเกลียวคู่ของ DNA ต้นไม้และพุ่มไม้จำนวน 23,000 ต้นจากทั้งบนหลังคา ระเบียงและตัวอาคาร จะทำให้ตึกแห่งนี้มีต้นไม้น้อยกว่าเซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์กเพียงนิดเดียว อาคารสูง 21 ชั้นแห่งเนี้ยประกอบไปด้วยคอนโดสุดหรู 40 ห้อง โถงทางเดินที่มีพื้นกระจกและก็สระว่ายน้ำ หลังคาเซลล์แสงอาทิตย์ขนาด 1,000 ตารางเมตร จะแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าสำหรับอาคาร ส่วนน้ำฝนก็จะถูกเก็บรวบรวมแล้วก็นำกลับมาใช้ในอาคาร ต้นไม้บนอาคารจะช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 130 ตันต่อปี หรือเทียบเท่ากับรถ 27 คัน ไต้หวันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ราว 250 ล้านตันในปี 2014 ดังนั้นไทเปยังคงมีความต้องการตึกเพื่อสิ่งแวดล้อมแบบนี้อีก ทว่าทางประเทศจะจัดสร้างอาคารสีเขียวแบบนี้เพิ่มเติมอีกหรือไม่ เราคงจะต้องจับตาดูกันต่อไป